ในภาคีเครือข่ายเนี่ย ผมยกตัวอย่างต้องอย่างน้อยต้องมี7ภาคีเครือข่าย พระเจ้าฉุกเฉิน เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆ นะ
ได้เรียนเชิญค่ะท่านอธิการบดี
สวัสดีครับผม รองศาสตราจารย์เขตดรอธิการบดีราชภัฏเลย ความรู้สึกดีใจนะครับที่ได้พบท่านนะครับอธิการบดีนะครับผม
ที่บ้านท่าดิน นะคะ ชุมชนก็พัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมก็คือผ้าย้อมสีธรรมชาติจากใบดินหีของบ้านท่าดินหีที่อำเภอเชียงคาน นะคะ ใช่ค่ะผลิตของแก้วมังกรที่ไม่ได้มาตรฐาน ที่เกษตรกรที่เขาไม่สามารถจำหน่ายผลสดได้ นะคะนำมาแปรรูปค่ะ นะคะ
นะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขาโคนเลย ก็ปลูกฝ้ายนะ ขาวๆเลยเหมือนหิมะเลยเวลา เรา ขับรถไม่ค่อยได้เห็นหรอกแต่ยุคพี่ดำรงกับผมเนี่ยต้องเห็นนะครับ หรือพี่ศรีเนี่ยต้องเห็นแน่นอน คือภูเขาเมืองเลย นะ ผมก็คุยกับท่าน
เสร็จสรรพ และความยิ่งใหญ่ของกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มนี้ในพื้นที่ชายขอบแห่งนี้ เดือนสิงหาเริ่มต้นได้จากทีมผู้วิจัยนี้ก็ต้อง ให้เกียรติพาณิชย์จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งนำโดยท่านเบญจวรรณ ตันยู ซึ่งพวกเราก็ได้ร่วมชะตากรรมมา ก็ เกือบปีหนึ่งหรือปีเกือบสถาบันศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น นั่นแปลว่า เลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเราเกิดมาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ตะกี้ก็แอบภูมิใจท่านผู้ว่าก็ ท่านทวีก็ขอบคุณที่ราชภัฏเลยได้ไปดูแลชุมชนท้องถิ่นนะครับ ดีไม่ว่าจะเป็นโรคอุบัติใหม่ ที่จะทำให้พวกเราต้องเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็อยู่ให้ได้นะครับ
ที่จะพัฒนาตลาดดิจิทัลนะคะเพื่อให้เป็นแหล่งในการประชาสัมพันธ์สินค้าชุมชนนะคะถ้าเรามีแหล่งรวมในการที่จะรวมสินค้าของคนเมืองเลยอยู่ในเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ยเราก็จะยกเว็บไซต์ตัวนี้ออกไปนะคะให้ ทาง ผู้ประกอบการอื่นๆหรือทาง ทูตพาณิชย์อะไรเนี่ยให้ได้มาดูว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะเรามีสินค้าชุมชนนะเรามีวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นที่รวบรวมแล้วก็เราก็จะ
ว่าท่านทวี
เกษตรกรที่ว่าเขามีทักษะที่จะไปนำแก้วมังกรที่ อาจจะ ไม่สามารถที่จะไปขายต่อได้แล้วเนี่ยมาทำเป็น อาหารนะครับ นะฮะ จะเป็นงานวิจัยที่มีมาตรฐาน เป็นงานวิจัยที่ สรรสร้างมาจากนักวิจัยนะครับที่ ตั้งใจจริงๆที่จะสร้างสรรค์ผลงานตรงนี้ ให้กับชุมชนวิสาหกิจนะครับแล้วก็ ในส่วนของกลุ่มผู้ผลิตของชุมชนเรานะครับเมื่อสักครู่ที่ผมชมนิทรรศการเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า มีทั้งผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งอาหารเนี่ยก็เป็นอาหารที่ ก็พูดง่ายๆว่าขายไม่ได้แล้วอย่างเช่นแก้วมังกรที่อาจจะ สุกเกินไปอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ ผ้าไทยเนี่ย ก็คือผ้าทอมือ นะครับเราทอมือขึ้นมา ชุมชนเราเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ เกิดจากภูมิปัญญาของ พี่น้องชุมชนเรา จังหวัดเลยก็เป็นจังหวัดที่มีผ้าฝ้ายที่ขึ้นชื่อลือชานะ ขึ้นชื่อลือชาก็คือหมายความว่าเราเน้นที่ผ้าฝ้ายเพราะว่าบ้าน อุตสาหกรรมใหม่
อ๋อผมนึกว่าท่านเขยด้วยนะ